สวัสดีครับคุณท็อปวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ฮัลโหลคุณท็อป
จับเสียบ
ฮะจับเสียบ
โอ้
โอ้ยนี่ไม่จับเสียบ อะไร ตอนนี้อัดคลิปอยู่ครับ
ไม่เจอครับ
ไม่แฟนค่ะ คุณตอบคำถามผมมาสักหนึ่งปีค่ะ อย่าดูมากเลย สวัสดีนะ
วันนี้ต้องไป ที่เราเคยไปดูหรือ
ฮะ ฮะ มีอะไรเหรอ เดี๋ยวขอพักก่อน นี่แหละครับเดี๋ยวเรามานะแป๊บนึงเราขอเข้าห้องน้ำท่านผู้ชมครับผมขอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ถูกแล้วเอ๊ะ โหลท่านผู้ชมท่านผู้ชม คุณพ่อครับคุณพ่อครับ ไอ้พ่อ
วิ่งนี้ออกมาต้นที่แฟนครับ
เขาเขาอ่านดี คุณดูคลิปอะไรของผมครับเรื่องแฟนคลับอะครับ คุณพ่อครับคุณพ่อครับ คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อได้ยินผมไหม ได้ยินผมผมผมขอถามอะไรคุณอย่างหนึ่งได้ไหม ตอนนี้คุณอยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียวเอ้ยอยู่กับแม่
อยู่กับแม่เหรอ เอออยู่กับแม่เหรออยู่กับแม่เหรอ โอเคครับ ก็ ก็ผมก็มานะ
แล้วฉันไม่แฟนคลับดิแล้วฉันไม่บอกว่าจะเป็นคนที่อะไร
อะไร จะคอมเมนต์ของเขาเนี่ย ได้ยินเสียงเขาด้วยอ่ะ
คอมเมนต์คอมเมนต์ คอมเมนต์เขียนว่าไง
เขียนว่าอะไรก็ได้ แล้วเราไปเลยนะเราไปนะ เขียนแล้วมันก็ได้จะไปเลยโยโยโยแลบเอกแลบเอกพันแลบหน้าใสโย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  สวัสดีครับสวัสดีครับอู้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  ไปแล้วครับ